อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะกลางฤดูกาล Official เรอัลเบติสยืมตัวแอนโทนีปีกจอมเทคนิคของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาใช้งานจนจบฤดูกาลโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด อาร์เซนอลพร้อมพิจารณาขายโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกแบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนในเดือนนี้แต่ยังไม่มีสโมสรใดยื่นข้อเสนอเข้ามาจากการรายงานของสกายสปอร์ต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังชั่งใจที่จะขอยืมตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูกองหน้าของเชลซีมาใช้งานจากการรายงานของสกายสปอร์ต อันซูฟาติตัวรุกส่วนเกินของบาร์เซโลนาเป็นอีกหนึ่งแข้งที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากดึงตัวมาใช้งานชั่วคราวจากการรายงานของกิฟมีสปอร์ตนิวยอร์กเรดบูลมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับตีโมแวร์เนอร์กองหน้าของอาร์บีไลป์ซิกที่ปัจจุบันเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบสัญญายืมตัวจากการรายงานของฟุตเมอร์คาโต ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกำลังเจรจาคว้าตัวมาริโอเฮอร์โมโซกองหลังของอาแอตโรมาโดยที่ตัวนักเตะต้องการที่จะอำลาถิ่นสตาดิโอโอลิมเปียโกในเดือนนี้จากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน นอกจากนี้เลเวอร์คูเซ่นกำลังพิจารณาขอยืมตัวเอมิเลียโน บูเอนเดียกองกลางตัวรุกของแอสตันวิลล่ามาใช้งานพ่วงออปชั่นซื้อขาดจากการรายงานของฟอเรียนเพชเทนเบิร์ก ขณะที่สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าพร้อมปล่อยยืมตัวเอมิเลียโน บูเอนเดียแต่ต้องการให้มีเงื่อนไขแบบบังคับซื้อตอนจบฤดูกาลจากการรายงานของฟอเรียนเพชเทนเบิร์ก โลอิกบาเด้เซนเตอร์แบ็กของเซบีย่าที่มีข่าวกับแอสตันวิลล่าตัดสินใจไม่ย้ายไปไหนในเดือนนี้จากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน ฟลาเมงโก้ใกล้ปิดดีลคว้าตัวดานิโลกองหลังจอมเก่าที่เตรียมยกเลิกสัญญากับยูเวนตุสช่วงสัปดาห์หน้าจากการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน